ไปดูเรื่องของผลประกอบการกันหน่อยนะครับเมื่อสักครู่อย่างที่เราทราบกันดีว่า
ค่ะ อืม
ผลประกอบการของกลุ่มแบงก์ออกมาก่อน
ใช่แล้ว
และก็หลักทรัพย์แรกที่ออกมาก็คือ TISCO ซึ่ง
ค่ะ
ไม่ได้เหนือความคาดหมายครับเพราะว่าสถานการณ์โควิด -19 ก็ทำให้สถานการณ์ผลประกอบการออกมาเป็นไปตามที่ตลาดคาดหมายไว้เดี๋ยวมาดูรายละเอียดไส้ในกันว่า
อืม
TISCO แถลงตัวแรกออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ
ข้อมูลจากคุณศักดิ์ชัยพีชพัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ TISCO Financial Group ครับ ให้ข้อมูลถึงผลประกอบการไตรมาส 2 ปีนี้ว่ามีกำไรสุทธิ 1,670 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 25.56% ถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนซึ่งตอนนั้นมีกำไรสุทธิ 1,330 ล้านบาทครับแต่ถ้าไปเทียบกับกำไรที่ทำได้จากไตรมาสแรกจะพบว่าลดลงไป 97 ล้านบาทหรือประมาณ 5.5% เป็นผลกระทบจากโควิด -19 ระลอกใหม่ที่กดดันการฟื้นตัวเศรษฐกิจส่งผลมาทำให้รายได้ค่าธรรมเนียมจากทุกธุรกิจหลักเลยอ่อนตัวลงครับไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมธุรกิจนายหน้าประกันภัยค่าธรรมเนียมธุรกิจหลักทรัพย์และก็ค่าธรรมเนียมจัดการกองทุน ในขณะที่ค่าใช้จ่ายในการตั้งสำรองลดลงจากไตรมาสก่อนเพราะว่า TISCO ตั้งสำรองไว้สูงแล้ว เพื่อรองรับความเสี่ยงก็ทำล่วงหน้าไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็สอดคล้องกันกับนโยบายการทำธุรกิจอย่างระมัดระวังมาโดยตลอดถึงแม้ว่าอัตราส่วนสินเชื่อด้อยคุณภาพหรือว่า NPL ratio จะขยับขึ้นมาอยู่ที่ 2.7% แต่ก็ถือว่าไม่ได้เหนือความคาดหมายครับในขณะที่ coverage ratio หรือว่าอัตราส่วนเงินสำรองต่อสินเชื่อด้อยคุณภาพยังอยู่ที่ 213.7% แข็งแรงมากนะครับ ผลประกอบการงวดครึ่งปีแรกของ TISCO ดู2ไตรมาสรวมกันเลยนะครับกำไรสุทธิอยู่ 3,430 ล้านบาทเพิ่มขึ้นมา 21.8% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนเพราะว่าตลาดทุนปรับตัวดีขึ้นมีการรับรู้กำไรจากเงินลงทุนด้วยส่วนรายได้หลักของธุรกิจธนาคารพาณิชย์ยังไม่ดีครับรายได้ดอกเบี้ยสุทธิลดลงไป 5% จากการชะลอตัวลงของสินเชื่อเพราะว่าวิกฤตโควิด -19 ที่ยืดเยื้อนะครับ ถ้าไปดูรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยจะพบว่าโตขึ้น 32.3% ก็มาจากค่าธรรมเนียมธุรกิจหลักทรัพย์เพราะว่ามีการซื้อขายในตลาดหุ้นเพิ่มมากขึ้นมีค่าธรรมเนียมธุรกิจจัดการกองทุนและก็การรับรู้กำไรจากเงินลงทุน ถ้าเราไปดูผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นก็ลดลงนะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนเพราะมีการตั้งสำรองล่วงหน้าในช่วงต้นปี 63 ไว้แล้วแล้วก็มีอัตราผลตอบแทนต่อผู้ถือหุ้นเฉลี่ยอยู่ที่ 17.7% นะครับ สถานการณ์โควิด -19 ที่เกิดขึ้นตอนนี้ทำให้การช่วยเหลือลูกค้าก็ทำได้อย่างเป็นทันการเหมือนกันนะครับเป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนที่ธนาคารบอกว่าให้ความสำคัญ ก็เดี๋ยวรอดูครับเพราะว่าเขามีโครงการที่ให้ความช่วยเหลือลูกค้ารายย่อยที่เป็นกลุ่มเช่าซื้อและจำนำทะเบียนรถยนต์ด้วยถ้าปรับโครงสร้างหนี้แล้วยังผ่อนไม่ไหวเอารถมาคืนได้ตามที่บอกไว้ก่อนหน้านี้นะครับ
ค่ะส่วนเมื่อวานนี้ถ้าใครที่ติดตามนะคะก็จะเห็นได้ว่ามีมาตรการออกมาช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ในส่วนของฝั่งธนาคารนะคะเพราะว่าทางกระทรวงการคลังเนี่ยเขาก็มีการระบุออกมานะคะว่าตอนนี้เนี่ยบรรดาสถาบันการเงินจะต้องช่วยเหลือธุรกิจนะคะแล้วก็ประชาชนรายย่อยโดยเฉพาะในพื้นที่ 10 จังหวัดที่มีการประกาศล็อกดาวน์ด้วยการพักชำระหนี้นะคะปฏิกิริยาของธนาคารต่างๆก็ออกมาขานรับเดี๋ยวมาดูกันในส่วนของธนาคารกรุงเทพค่ะล่าสุดเนี่ยทางกรรมการรองผู้จัดการใหญ่ของธนาคารกรุงเทพนะคะคุณสุวรรณแทนสถิตเนี่ยบอกว่าหลังจากที่แบงก์ชาตินะคะได้กำหนดกรอบแนวทางให้ความช่วยเหลือลูกค้าสินเชื่อที่ต้องปิดกิจการจากมาตรการของทางการเนี่ยธนาคารก็เลยออกมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้เพิ่มเติมนะคะเพื่อแบ่งเบาภาระด้วยการพักชำระหนี้เป็นระยะเวลา2เดือนคำว่าพักชำระหนี้คือพักทั้งต้นและพักทั้งดอกนะคะก่อนหน้านี้อาจจะ พักต้นแต่จ่ายดอก
ไม่นี่คือพักหมดเลย
ตอนนี้พักหมดเลยนะคะ2เดือนขอรับลงทะเบียนเนี่ยเข้ารับมาตรการดังกล่าวหลากหลายช่องทางนะคะก็คือ19กรกฎาคมถึง15สิงหาคมนะคะคนที่เข้าโครงการนี้ได้ก็เป็นทั้งลูกค้าสินเชื่อธุรกิจ SME ลูกค้าสินเชื่อรายย่อยนะคะก็เน้นเฉพาะ10จังหวัดนี้โทรไปสอบถามได้ที่1333นะคะหรือว่าเว็บไซต์ bangkokbank.com นะคะแต่ถ้าเกิดว่า สถานประกอบการไม่ได้ปิดเนี่ยในเคสนี้ก็คุยกับธนาคารได้เหมือนกันเขาก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็ให้ความช่วยเหลือต่อไปค่ะ
นะครับมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับข่าวเรื่องของ FTSE Russell ที่ประกาศรายชื่อบริษัทที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสมาชิกของ FTSE for Good Index ปรับประจำปี 2021 อันนี้น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
นี่เป็นหนึ่งในดัชนีชั้นนำที่ประเมินศักยภาพการดำเนินงานด้านความยั่งยืนในมิติด้านสิ่งแวดล้อมสังคมและก็ธรรมาภิบาลนะครับซึ่งปรากฏว่า CPALL ครับนะครับ ได้รับการจัดอันดับนะครับให้เป็นสมาชิกของ FTSE for Good Index ประจำปี 2021 ด้วยนะครับผู้บริหารของ 7-Eleven และ 7 Delivery ก็ได้รับการคัดเลือกให้ติดอยู่ในดัชนีนี้เป็นปีที่ 4 ติดต่อกันด้วยนะครับ CPALL ได้รับการคัดเลือกเป็นสมาชิก FTSE for Good Index ในกลุ่ม Food Retailers and Wholesale มาตั้งแต่ปี 2561 จนถึงปัจจุบันนี้ครับ ซึ่งคะแนนสูงกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมในทุกมิติจากคะแนนเต็ม 5 นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านสิ่งแวดล้อมได้ 4.1 คะแนนด้านสังคมได้ 4 คะแนนด้านธรรมาภิบาล 5 คะแนนก็ทำให้ยังรักษาระดับคะแนนเฉลี่ยไว้ได้ที่ 4.3 คะแนนครับลงลึกไปในแต่ละด้านจะพบว่า CPALL ได้คะแนนสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยของประเทศไทยในเกือบทุกตัวชี้วัด มิติสิ่งแวดล้อมได้ ข้อคะแนนสูงทีเดียวนะครับด้านความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศได้3คะแนนด้านห่วงโซ่อุปทานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม5คะแนนด้านมลภาวะและทรัพยากร4คะแนนส่วนมิติด้านสังคมนะครับด้านความรับผิดชอบต่อลูกค้าได้5คะแนนด้านสิทธิมนุษยชนและชุมชนได้4คะแนนด้านห่วงโซ่อุปทานด้านทางสังคมได้4คะแนนสุดท้ายคือมิติด้านธรรมาภิบาล ได้คะแนนด้านการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชัน5คะแนนครับและก็ด้านการกำกับดูแลกิจการ5คะแนนคุณธานินทร์ บุรณมานิตประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ CPALL ให้ข้อมูลว่าการได้รับเกียรติเป็นสมาชิกของ FTSE for Good Index มาตั้งแต่ปี 2561 ไม่ใช่แค่ความภาคภูมิใจของทุกคนที่ CPALL นะครับแต่ว่าเป็นการพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นของบริษัทในการเติบโตอย่างยั่งยืนไปพร้อมกับสังคมและก็คำนึงถึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่มนะครับตามปณิธานองค์กรคือร่วมสร้างสรรค์และแบ่งปันโอกาสให้กับทุกคนซึ่ง CPALL ก็จะเดินหน้าพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง 16 นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยค่ะ เรายังมีวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจให้ดูกันอีกเพียบเลยนะคะ และถ้าหากว่าไม่อยากจะพลาดชมรายการสด ๆ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามกันได้ใน Facebook TNN Live และยังมีช่องทางอื่น ๆ นะคะ ที่สามารถรับชมกันอย่างง่ายดายเพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอข้างล่างนี้ล่ะค่ะ